ตอนนี้ตะไคร้ผมว่าประสบผลสำเร็จ
นี่ยังหอบยังเมื่อกี้นี่
เอาตะไคร้ไปไปเกาหลี
โอ้
เพิ่นเลยว่าเฮาสิเปิดร้านไทยอยู่พุ่นเอ้ผมเนี่ย
อ่า
ซอยปลูกไอ้ตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เครื่องเทศว่าไง เบิ่งสถานที่แล้วก็มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาแล้วแล้วเพิ่นก็เอาไปบังแล้วแม่นบ่
แม่น สองรถปิกอัพแล้ว
สองรถปิกอัพอันนี้คือหยังเนี่ย
เบอร์ เบอร์รี่เบอร์รี่
เบอร์รี่โอ้อันนี้คือผลลูกของเพิ่นบ่เนี่ย
ด้วยแซ่บด้วยเอาลองมึงด้วย
โอ้ยแม่นอีหลีบ่
ว่า เอาสิ
กินได้แน่นอน
กินได้เหรอโอ้ย
อืมเอ้าอร่อย
ตอนนี้ตะไคร้ผมว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่ามันงามเนี่ย
งามแล้วก็เยอะพร้อม
งาม เนียน
ถ้าขยายดีๆเยอะมาก
ใช่ นี่แหละร่องนี่คันเฮาปลูกแต่ตะไคร้นี่นะ
อืม
ปั๊บ สุด สุดร่องมันบ่
ชุดลองคุณนะ
น่ะสุดนั่น ทำเงินเลยคันคัน
อ้าวแน่นอนนะครับ
เชี่ยอยู่
ตะไคร้ครับมื้อนี้แบ่งให้พันธมิตร
แบ่งให้
อืม
ให้เพิ่นสิไปเกาหลี
นั่นแหละครับอันนี้ส่งจากโคกหนองนาของเรา หกโมงเย็นเดี๋ยวจะมาเบิ่งเพิ่นให้เงียป่าจักหน่อยครับเพิ่นให้เงียป่าเนาะหลังจากที่เอาป่ามาปล่อยไว้
มันใหญ่เลยดิ
หลายพอสมควรแล้วครับ เบิ่งเพิ่นให้เงียป่าครับว่าสิหลายปานใด เฟิบ โอ
นั่นไง้
ใส่ได้ใส่ได้ตัวนี้ ปลาที่ปล่อยนี่มีปลาหยังนะ
กะ ปลาตะเพียนปลานิ่น นักนักทางปลานิ่นครับ
หนักๆเพิ่งปลานิล
นักนักปลานิ่นปลาตะเพียน
อืม
ปลาจีน
ปลาจีนก็มีปลายิบซก
ครับปลาดุก
โอ้ โอ้หลาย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 
แต่ว่าที่แรกว่าสิ
โอ้ปึ๊บ โอ้
เดี๋ยวเอา
นี่นี่ไหมนี่นะแม่ดำๆนะ
ปลาจะแม่นครับปลานิ่นมัน
ปลานิลเด้
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นไง
อืม
ที่จริงมันต้องอยู่ในกระชังที่สุด
ใช่ได้ใช่ได้ ต้องอยู่ในกระชังตอนแรกตั้งใจอยู่ในกระชัง
แม่นครับ ตั้งใจเลยแหละ
แต่บัดนี้เกิดเหตุนี่คือหยัง
น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมกระชัง
ใครว่าดีกว่าฝนแรง
แย่ อย่าไปตอกย้ำกันนะ
อ่าก็เลยต้องเป็นปล่อย
แม่นก็เลยต้องปล่อยตามธรรมชาติ
น้ำกันเลย เอาจังสี่ก็ดีคือกันมีโครงการเลี้ยงยังไงตอนนี้เลี้ยงกบ
เอาละ ไอ้ตัวกบครับ กบ
ตอนนี้กำลังเฮ็ด
กบเฮากับกำลังไง
เฮ็ดไก่
ไก่
เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ
ไก่บัดนี้
ปลาเขาก็มีแล้ว
เดี๋ยววังแรงนั่นไอ้นี่อันใหม่มาที่บัดนี้ให้เราฟังบัดนี้เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
เอาดิ เมื่อกี้เห็น หอบหอบไป
อ่า
นี่ยังหอบยังเมื่อกี้เนี่ย
เอาตะไคร้ไปผมนี่แหละเพื่อนกันไปสิไปเกาหลี
โอ้
เพิ่นได้วีซ่าเกาหลีเนาะ
อ่า
เพิ่นก็เลยสิเอาไปฝากพวกกันนี่ล่ะ พวกกันเฮ็ดงานนำกันอยู่เกาหลี เพิ่นเลยว่า เฮาสิเปิดร้านไทยอยู่พุ่น
โอ้
เลยว่าให้ให้ผมเนี่ย
อ่า
ซอยปลูกตะไอ้ตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เครื่องเทศว่าไง
แม่นครับพอดีผมมีพื้นที่พอดี เลยว่า
นี่พอดี
เฮ็ดตามเพิ่นลองเบิ่งจัก
อ่า
หน่อย
เพราะว่าตะไคร้เราก็มีแล้ว
แม่นนั่นเด้ครับ
ตะไคร้เราก็ยังงามแล้วอยู่ซัลองหุ่นเนาะ
เพิ่นก็ เขาเห็นมันงามล่ะว่าเขาเจ้าเลยโอ้ย
อืม
บักหมอนี่มันก็ปลูกก็ให้งามคือกันเว้ยมันเบิดแล้ว
<laughs> ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ตีตลาดไป
ม่วนนี่นะครับครับ แม่นครับก็โอกาสทุกคนต้อง
อืม
ไขว่คว้าไว้เนาะ
ก็คว้าเอาไว้ครับ โอกาสจังหวะเวลาโมเมนตัมมันมาพอดีกันนี่
แม่น แม่นอาจสิเป็นดวงครับแม่นเพิ่นบ่เปิดเพิ่นก็มีลู่ทางนะเพราะเพิ่นเขาเจ้าอยู่หลายปีเขาเจ้ามีพวกพรรคพวกเนาะคันส่งไปได้เดะ
อืม อ๋อ ได้ได้ได้
โกอินเตอร์โกอินเตอร์
ผม โกอินเตอร์จังหน่อยหนึงโอ้ถ้าเรามี
เรียกใหม่เรียกใหม่
นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะสินค้าโคกหนองนาเราจะได้ออกสู่ตลาดแล้ว
แม่นครับ นี่ล่ะครับที่ผมเว้าประจำมีเราต้องมีพันธมิตรที่ดี
อืม บอกง่ายๆจาก
เออ
ไอ้ที่เราพากเพียรมาตั้งแต่ต้น
แม่น
ต่อไปนี้ครับ
เริ่มแม่นเริ่มจะมีผลผลิตเริ่มจะมีอันนี้ให้ให้เราเบิ่งแล้ว
อืมเราต้อง ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้
ต้องครับคือคันเราบ่บอกเขาว่าเรามีเขาบ่มีไผรู้แม่นบ่ล่ะ
อ่า แล้วตอนนี้ขาดยังแน่ที่เพิ่นต้องการ
ตอนนี้ข่าครับ
ข่าบ่ทันมี
ข่าตะไคร้
แต่ว่ามีปลูกอยู่แต่ว่าบ่ทันได้หลาย
มีปลูกบ่ทันได้หลายแล้วก็
อืม
พื้นที่ผมมันเหลือที่ผมว่าผมบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังนี่นะ
อืม
โอ้มันพอดีมันเหมาะเจาะกับการที่เพิ่นมา
อ่า
ที่เรามาเปิดโอกาสให้จั่งซี้นะ
นี่แหละครับจากก็มีช่องทางเราต้องคว้าไว้
อ่ามีช่องทางเอาไปครับต้องกว่าแล้วครับไปเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดให้ไผซังเฮ็ดให้คนรักดีกว่า
อ๋อ <laughs> อืม
เชื่อผมนี่
คนรักดีก็
คนรักดีกว่า
เดี๋ยวไปเบิ่งตะไคร้กันจักหน่อย
มันบ่เป็นปัญหา
คือว่ามื้อนี้เพิ่นมาเอาไปอ่านั่นแล้วบังแล้ว
หนึ่งสองสาม
นี่ครับ
โอ้แต่หน้าหนาเนาะ
ตะกี้หนาตึบเลยครับแต่ละกอนี่เนาะมาเบิ่งสถานที่แล้วก็มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาแล้วแล้วเพิ่นก็เอาไปบังแล้วแม่นบ่
สองรถปิกอัพแล้ว
สองรถปิกอัพแล้วครับแต่ยังบ่พอครับเราจะต้องผลิตขึ้นให้ทันกับความต้องการของเพิ่นเนาะ
ต้นที่ผมหวง
โอ้ยังครับเนี่ย
มอน
อันนี้คือหยังเนี่ย
เบอร์ เบอร์รี่เบอร์รี่
เบอร์รี่
ใช่ครับนี่หมอนเบอร์รี่
โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยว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 โอ้อันนี้คือผลลูกของเพิ่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้บ่เคยเห็นจักเที่ย
ลูกสาวผมมักครับ
อันนี้มอนเป็นจังซี่บ่
<laughs> นี่นะครับลูกมอน
โอ้นี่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 เพิ่งจะเคยเห็นครับโอ้บ่แม่นไอ้สตรอเบอรี่เนาะเหลืองไอ้
เบอร์รี่
สีสีหวานสตรอเบอรี่ครับเนี่ย
อืม
โอ้นี่นี่นี่สุดยอดสุดยอด
อ่าครับ อืม ครับมันสุกอ่ะช่วยจับด้วยเอาลองมึงด้วย
โอ้ยแม่นอีหลีบ่
ว่า เอาชิม
โอ้ยเคยกินบ่ครับนุ่มๆเนาะ
มึงกินมึง
อ๋อนี่ครับ
สิว่าตัว
กินได้แน่นอน
กินได้เหรอโอ้ยเอาตัวคือ
<laughs> อืมเอ้าอร่อย
ไม่เสียบเนาะครับอาจารย์เขาจะ
โอ้
ราคาแพงดิ
มันแค่เดียวครับอืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ถาดหนึ่งที่ห้าร้อยเด้อ
เนี่ย
แม่นครับ
โอ้เขาท่าเขาท่ามันบ่เคยกินจักเทียครับเนี่ย
ผมมาเสียบไปนี่หลายต้นอยู่ผมได้ได้มันเกิดแล้วเกิดมาอยู่
ต้นมันเด้อ
นี่นะนี่นะ
ตั้งไง กำลังไงกำลังไง แสดงว่าแถบนี้ตรงไปนี่ปลูก
งานครับปลูกแซม
อืม นี่ครับ ผลผลิตจากโคกหนองห้าวของเฮาเริ่มสิมีคนมา ทาบทามสนใจแล้วก็เป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดีเลยครับบัดนี้ต่อไปเฮาก็ต้องผลิตตามที่ความต้องการของเพิ่นเนาะเอาละครับมื้อนี้ที่โคกหนองนานะครับ อากาศเย็นๆ ประมาณจากหกโมงแลงกว่าๆคุยกับอ่าเฮียโก้เฮาจังไหม ติดใจเอ็นมากันนี่เนาะอร่อยไหมนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเพิ่งจะเคยชิมนี่นะครับโอ้โห อร่อยครับ ครับยิบนี่ก็ มาสัมภาษณ์เฮียโก้นะครับเมื่อกี้เห็นเพิ่นหอบ เพิ่นหอบอันนี้ยังว่ามันที่แท้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเทศนะครับเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่ ต่างประเทศน่าจะเป็นเกาหลี เพิ่นก็เลยมาเบิ่งทาบทามเรื่อง อ่าเครื่องเทศเครื่องหยังนี่นะครับเนาะนี่คือตะไคร้นะครับตะไคร้ ที่โคกหน้าเพิ่นปลูกเอาไว้นะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็มี อ่า ลูกค้ามาเบิ่งนะครับว่าแล้วก็ถ้าเกิดมีหลายๆเพิ่นก็สิสั่งจองแบบว่า ส่งไปเพิ่นสิเปิดร้านอาหารไทยอยู่ทางต่างประเทศนะครับเนาะ ก็ได้มาเบิ่งสั่งเอาไว้เลยครับมีตะไคร้ข่าใบมะกรูดอย่างเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นอกจากจะไปเป็นปรุงอาหารแล้ว เอาไป ถนอมอาหารนะครับอย่างพวกยุโรปทางยุโรปยุโรปนี่เพิ่นก็ เอาไปถนอมอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ ถ้ามีหลายๆก็ทำรายได้ พอสมควรคือกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของโคกหนองนาของเรานะครับที่สิได้ อ่านำสินค้าหรือว่าสิ่งที่เราปลูกไว้ผลผลิตของเรานำออกสู่ตลาดนะครับมันก็มีพันธมิตรมาเบิ่งนะฮะแล้วก็สั่งจองกันไว้นะครับ เอาละครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ BL channel นะครับไว้พบกันใหม่ครับผม